ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับหลังจากที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไข่ครับ ฝนจะตกครับ เจ้าของนาฝนกระย่านฝนมาท่วมเขาครับนี่ เอารถมาเกี่ยวแล้วครับเป็นเขาข้าวเจ้าครับข้าวเจ้านะครับ กำลังเกี่ยวอยู่ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ชมบรรยากาศเลยครับ นี่ครับกำลังมารถกำลังมา นะครับ เป็น แปลงที่ทำนาข้าวเจ้าประมาณ สองไร่ครับสองไร่เกือบสามไร่เนี่ยครับ นี่ครับ รถกำลังเกี่ยวมา เป็นเจ้าแรกของ ของบ้านเฮาครับนี่ ที่ได้ เกี่ยวก้อนเกี่ยวก้อนหมูนะครับนี่ครับเกี่ยวก้อนหมูเป็นข้าวเบา นะครับ เป็นข้าวเบา ครับกำลัง เริ่ม มาแล้วครับ ตั้งลำมาแล้วครับ อืม นี่ครับกำลังมา โอ้ข้าวมันแก่เร็วครับผมว่าแตกต่างกับข้าวเหนียวอยู่ครับ ข้าวเหนียวนะซ่านะครับข้าวเหนียวซ่านะครับ เจ้า เร็ว นะครับ มาแล้วครับ อืม ก็ว่าถือว่า เกี่ยวเกี่ยวได้แลนเร็วนะครับคนมาคนมาเขาค่อยไปค่อยเกี่ยวครับ เขากับบ่ล่มหรอกครับเขากระตั้งอยู่นะครับ แต่เจ้าของนาเพิ่นย่านฝนครับย่านฝนกลัวฝนตกมากก็ ย่านรถลงบ่ได้ครับติดเลยนะครับนี่น้ำท่วมติดเลย ก็เลยถือโอกาสกับกำลังมาแล้วครับ มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเขาครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่นะครับถึงหน้าเทศกาลเกี่ยวข้าวครับ ปกติข้าวต้องเกี่ยวเดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดครับก็เลยมาเกี่ยวข้าวก้อนครับนี่มาแล้วครับ ถอยแล้วครับ เพิ่นแลนวนนะครับแลนวนรอบก่อน ครับมาแล้ว ได้มาก เกี่ยวได้ดีครับ น้ำก็ไหลครับน้ำก็ไหล กำลังวนเอาครับ หัวมุม กำลังวนครับ กำลังหมุนครับ หมุนรอบ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้เร็วครับ เร็ว ไปแล้ว เดี๋ยวครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใจได้ ความไข่จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับด้วยแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ